ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับก็อยู่กับผมเช่นเคยครับที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ หลังจากห่างหายมาหลายวันนะครับ ก็วันนี้มาพบกันครับ กับเจ้าฮีโน่เมก้านะครับ เป็น6ล้อ นะครับ ก็ใช้มาแล้ว1ฤดูกาลนะครับคันนี้ ครับแหนบเสริมยางดีนะครับเสริมมาเรียบร้อยแล้วครับแหนบ มาดูกระบะนะครับ นี่ครับ สภาพ รถใช้งานมา6 เดือนนะครับ ก็ เดี๋ยวไปต่อราคาเขาดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปวิ่งดูนะครับ ดูภายในกันนะครับ จะไม่ขึ้นบ่ ก็เพียงโอ้ขึ้นเนาะ ได้ นี่ครับข้างในนะครับ แสดงว่าเขาเจ้าคนละร่างอะไรยังไงเลย ไฟออกวะมึง ออกครับออก ตัวนี้ออกวะ ออกตัวนั้นออกวะคน โอ้ออก เสียง หัวไปหรอก เราล็อกหัวเอาไว้กัน ตอนนี้จะเอารถไปลองวิ่งดูนะครับ โอ้ ดูคันนี้ครับสวยมากเลย น่าจะ80ไปปลายครับสำหรับคันนี้
บอกเพิ่น
ใส่เขียวบ่ถือใส่เขียวมาเอง ลองดูนะครับ ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เขาบูดังบ่
บอก
เจ๊เลยย่าเลย
อ่า รถแล่นรู้บ่นี่
ฮะ
เร็วกว่ารถอยู่ นิ่งก็แล้วกัน
อันนั้นพวงมาลัยเบาครับเนี่ย เบาเพื่อนวะ โอ้พวงมาลัยมันหยับมาพี่ห้ามัน ไปเลยตรงไปเลยยังกลับไปเลย นี่ครับสภาพภายในนะครับ ตัวนี้เป็น 7E นะครับ210แรงนะครับ ครับรถยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับ ยังไม่ถึง120นะครับ
รถนิ่งก็แล้วกันหลายเลย
เสียงยังวะ ซับรุ่งเรืองการช่าง น้ำมันมีวะล่ะ โอ้
การเลย
มัน ถังบุบดิ ตอนนี้อยู่อำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ มาลองรถนะครับ
นิ่งเยอะนะ
นิ่งวะ นิ่งกว่านั่นเลย
นิ่งก็ลำบากเลย
นี่ครับภายใน
ไม่ได้เหรอครับ เก็บที่นี่แล้วจอดที่ไหน เอาน้ำมาไหนดิ
นี่ครับสภาพรถสีรถนะครับ
เออ แล้วบอกแล้ว จอดที่ไหน คือกระตุกสิวะ
เอาเหลี่ยงไฟฟ้าเลยสิล่ะ
นี่เลย
นี่ครับ เกียร์สี่ครับเกียร์สี่ ก็มีตำหนิบ้างนะครับรถคันนี้นี่ครับที่หนึ่งเป็นจกร้าวนะครับแต่ โอเคนะครับใช้ได้ ก็จะมีถังน้ำมันบุบนะครับ ตากระบอกดำจานใหญ่เลย
หกตันเลย
แต่ว่า4 ตันละแต่ว่าแกน70 มิล ทางตรงอัดเต็มที่เลยนะ มาดูกันต่อนะครับ ดำน่าจะเป็น แกน70 มิลนะครับแกนใหญ่4 ตันนะครับ หูช้างคู่นะครับ คู่นอก แต่ลักษณะการใช้งานนะครับ ก็น่าจะใช้งานหนักอยู่นะครับสำหรับคนขับไม่น่าจะดูแลครับสาเหตุที่เจ้าของขายนะครับ นี่ครับนี่ถังน้ำมันครับบุก ชนแบบไม่รู้เนี่ยรู้ตัวเลยนะครับ โยก เฮ้ยโยก ดูกันต่อที่เครื่องนะครับ น่าจะมีไอนะครับไม่มีไอครับ ตัวเลขกันซีนะครับ HD 17 JLA นะครับ168 451นะครับ นี่น่าจะยิงออกมาแล้วนะครับตัวนี้ นี่ก็น่าจะอุดแล้วนะครับ เป็น 17D นะครับ5 สูบ นี่ครับ น่าจะจบนะครับคันนี้ น่าจะเป็นน้องใหม่ของทีมงานแทนคุณนะครับ รถดั้มงอแงนะครับ ดูด้านข้างครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามนะครับ ที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงครับ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ